มาเจียงอะไรวะ มาเต้บ่
จู มาใส่ อุ้ยอู นี่รอยใครเนี่ย รอยใครเมื่อวานนี่ อุ้ยอูดันละวายไหม ครับ
ควบปีไปเลยเนาะ
ฮะ
จีนก็ควบปีไปเลย
<laughs> คือแอมขโมยรักแน่พ่อไป จ้าสวัสดีนะคะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องปู่ลุน น้องบัวงามนะคะ มารับน้องกลับบ้านแล้วฝนตกแล้วนะคะ ฝนตก
เออ
ไอคนขึ้นนะสิมันขึ้นไม่ไหว
ต้องคออยู่หนาวก็คอแนว
คอนุโกยไอหาเนาะ ไป กลับบ้านกันครับฝนตกแล้ว เดี๋ยวฝนสิเปียกหัวลาน หัวลานบ่มีผมสิหนาวหัว <laughs> เดี๋ยวเราลงไปอาบน้ำ หน้าบ้าน ของพ่อลุน กัน นะคะ นะจ๊ะ โอ้ย อยู่ในป่าเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ช้างกินเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าอะไรหมามุ้ย หมามุ้ยที่บ้านของแม่ควานเขาจะเรียก ตำเยหมามุ้ยต้นเครือหมามุ้ยช้างกินเหมือนกัน ต้นเครือ ภาษาบ้านแม่ควานเขาจะเรียกเครือตดหมา ช้างก็กินเหมือนกัน กินเป็นสมุนไพร ส่วนคนก็กินนะคะเครือตดหมานี่เป็น ราก เป็นราก ลงที่ดินมันเหมือนกับ มัน แล้วเอาไป เราเอามาล้างแล้วก็หั่นแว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 ่นแล้วก็ ไป ตากแห้งก่อน สัก2 วัน ตากแห้งเสร็จแล้วเราก็มาตำแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จแล้วคืนหนึ่ง แล้วเราค่อยมา บดแป้ง มาผสมกัน แล้วพอไปนึ่งแล้วมันจะมีกลิ่นหอม แล้วก็จะเป็นเนื้อแป้งจะเป็นสีม่วง เขาเรียกว่าขนมตดหมา <laughs> ไม่ทราบว่าท่านใดเคยได้กินบ้างเนาะเดี๋ยวสักวันแม่ควานมีนะคะแม่ควานจะทำให้ดู วิธีทำของขนมเครือตดหมา อร่อยทำเหมือนขนม หมกขนมเทียน แต่ที่ในเมืองเขาทำกันเขาเอาไส้มะพร้าวแล้วก็ไส้ ไส้อะไรนะไส้ของ ถั่วเหลือง มาทำกันแต่ที่บ้านของแม่ควานบางทีก็จะห่อเหมือนขนมก้อน จะถึงบ้านแล้วครับ ฝนก็ตกเปียก เปียกดากดำๆ เห็นแต่ตูดไวๆ ดูสาวน้อยลักกี้มันทำ สาวน้อยลักกี้มันทำขัดขวางทางจราจรของพ่อไม่ยอมห่างออกจากพ่อ ส่วนหนุ่มน้อยแฮปปี้ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร สบายมากเลยครับ ผมไม่ชอบเรื่องมาก ไม่เหมือนสาวน้อยลักกี้ขี้หวง ผมลงมาจากป่ามาอาบน้ำแต่งตัวจะขายผลไม้แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนะครับ ประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ผมจะเปิดร้านเปิดตลาดครับ โอ้ โหดูมะละกอต้นนี้ ลูกดกมาก นี่นะคะต้นมะพร้าวต้นมะละกออ๋อเป็นคอกวัว เป็นคอกวัว ชาวบ้าน นี่เป็นหญ้าอันนี้ก็ปลูกให้วัวด้วยให้ช้างด้วย ได้ทุกอย่างแต่ถ้าให้วัวเราต้องไปบดก่อนนะ ต้องไปบด อันนี้เป็น ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้าน ติดกับบ้านคุณตาลุน คุณตาลุน บ้านของคุณตาลุนนะคะบ้านของพ่อลุนนี่จะอยู่ กลางหมู่บ้านเลย ตรงข้ามกับ บ้านศาลา กลางหมู่บ้านศาลา ตรงสามแยก อ๋อ พรุ่งนี้เป็นวันพระผู้ใหญ่ใช้เสียงตามสาย ประกาศ พากันออกไป ทำบุญ น่าจะเป็นแห่เทียนเข้าพรรษา พรุ่งนี้ก็จะได้ไป ทำบุญตักบาตร กันนะคะ สาวน้อยลักกี้อาบน้ำที่บ้านของพี่บัวงาม แฮปปี้ก็อาบน้ำที่บ้านบัวงาม กินน้ำอาบน้ำกินน้ำเสร็จแล้วก็จะได้ ไปที่ บ้านของตัวเอง เพราะบ้านของน้องน้ำไหลช้า
ฮะไหน
เดี๋ยวไปความร่วมมืออีกเด้อวะ
บ่เกี่ยวกันมันคนละอันนี้กันคนละสายงานตัว
ตอนเอาไปดอกไป
ตาจะได้ไปสร้างงานเลย
เฮ้ย ไปตัดลุงจะตัดลุงไปตัดลุง
อาจจะเป็นเรื่องอยู่ต้องคนดีเลยอาจจะเป็นดีเลย แข่งเป็นเบาของกันเลย
โอ้ย มามามา
โอ้ยมันกดไปแล้ว
3 ตัว 100เพิ่งลงมาจากป่า ต้องแวะกินน้ำกินหญ้าก่อน จะผ่านบ้านพ่อลุนเฉยๆไม่ได้นะ ต้องมีการแวะกินน้ำกินหญ้าก่อน ถ้างั้นนะ นอนไม่หลับ
โดย
<laughs> โดนวนแล้ว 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 ใครตัวเล็กกว่าเพื่อนคงรู้นะคะว่าโดนบ่น โดนคนตาดุ ปูดุแล้ว บุอะไรหน่อยเรา ถอยเลยกี้ถอยเลย ไปแย่งกินทำไม เอามีคนขโมยนะ มีคนขโมยหญ้า นี่นะ มีคนขโมยหญ้า ขโมยหญ้าของพี่บัวงามทำไม นอนรออาบนอนให้อาบน้ำนะ วันนี้ควานตั้มอาบน้ำให้น้องบัวงามทุกทีควานพุทธจะอาบน้ำให้แต่วันนี้ควานตั้มอาบน้ำให้ควานตั้ม อาบน้ำให้นะจะนิ่งมากเลยนะ ไม่กล้าดุกดิกเลย ไม่กล้าดุกดิกเลย สั่งได้ยังกับก๋วยเตี๋ยวเลยนะคะน้องบัวงามไม่กล้ากระดุกดิกเลย แต่ถ้าควานพุทธอาบน้ำให้นี่โอ้โห
เฮ้ย
วอกวอกแวกแวก โดนไม่เลียวแล้วคนหนึ่ง โดนไม่เลียวแล้วคนหนึ่ง นี่ลุกแล้วอาบน้ำเสร็จแล้ว
โอ้เย่ หน่อย ไม่
ตาดุ
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ยสะดอกเปียตัว
ไม่อีแล้วเช้าไม่อีเลย
โดนไม่เลียวแล้ว โดนไม่เลียวแล้ว
เย่ เฮ้ย ไอ้คอ
ปล่อยตามอำเภอใจไม่มีคนบ่น และจะได้ใจ
เอ๊ะพบก่อนจ้าลงจ้า
เอาออกมา สะเต็มเลย พี่บัวเข้าบ้านอ๋อเก็บกินหญ้าให้หมดก่อนอะ
โอ้
ไปอยู่บนป่านี้มันเป็นดินแดง ถ้าลงน้ำมูลมันเป็นดินดำ
ที่เรามาก็เคยทำหัว
โอ้ โอ้โอ้ โอ้